ครูใหญ่ เพราะว่าครูใหญ่ป่วย ที่บ้านโตงต้น บ้านโตงต้นเป็นบ้านที่ทุรกันดารมาก มากที่สุดในจังหวัดยโสธรจนถึงปัจจุบัน ต้องข้ามน้ำโขงมา ลอยน้ำข้ามโขงมา เราไม่กลัว กลัวอย่างว่าเด็ก ประมาณสัก100 กว่าคนจะไม่มีผู้สอน ชาวบ้านจะขาดที่พึ่ง จะต้องมาปฏิบัติงานที่นั่น ท้ายเดือนจะต้องกลับไปที่โรงเรียนบ้านยาเดียว จากนั้นย้ายมาที่โรงเรียนบ้านผือ มาก่อร่างสร้างตัวพยายามจะทำตัวเองให้เป็นผู้นำให้ได้ ช่วงนั้นอายุเพียง19 ปีเศษ และก็ได้มาขึ้นเป็นครูใหญ่ มารักษาการที่บ้านผือเพราะครูใหญ่ไป เรียน หนังสือต่อ และขึ้นมาเป็นครูใหญ่ ที่โรงเรียนบ้านเดิม ด้วยวัยเพียง 20 ปี นิดหน่อยไม่ถึงเดือน และเป็นครูใหญ่ที่หนุ่มสุดในจังหวัดยโสธร อยู่นั่น 9 ปี ฝังตัว ทำทุกอย่างจากถิ่นที่กันดารสุด ผมภูมิใจในปัจจุบันนี่ก็คือ ค่ายทหารนี่ จากแนวคิดของผมว่า ถิ่นนั้นนี่เป็นถิ่นที่มีโจรขโมยชุกชุม ก็ไปติดต่อ มีเพื่อนเป็นทหารเขากำลังที่จะหาที่ลง บังเอิญชักชวนชนชาวบ้านก็ผมก็เลยชักชวนชาวบ้านให้บริจาคที่ปกติมันเป็นที่สปก 401 ปัจจุบันนี้ด้วยน้ำมือผมนี่ถิ่นนั้นก็กลายเป็นถิ่นที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นมา ผมไปอยู่นั่น 9 ปี จะต้องสร้างอาคารให้ได้ จะต้องตัดถนนให้ได้ สร้างคนให้เลิกต้มเหล้าขายให้ได้ และก็สร้างคนให้เลิกกินเหล้า แบบกินแบบเสียการงานและเลิกขโจรขโมยให้ได้ ปรากฏว่าผมทำตามได้ตามอุดมการณ์ คนที่เป็นพี่ก็เป็น คนเป็นเพื่อนก็เป็น เป็นน้องก็เป็น บางครั้งนี่ เขาเรียกผมว่าโจรยูนเสือยูนเพราะเราต้องไปติดผูกพันกับคนเหล่านั้นและก็ค่อยโน้มน้าวคนเหล่านั้นกลับมาเป็นพลเมืองดีเป็นสิ่งที่ สังคมต้องการ จากนั้นผมก็ได้รับตำแหน่งเป็น อาจารย์ใหญ่คนแรกคนที่สองของจังหวัดยโสธร รองจาก อาจารย์ใหญ่ที่อนุบาลนคร แล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาเป็นผอ.คนที่สาม และก็ขยับออกไป อยู่นอก ผมนั้นในความเป็นผู้แทนครู ผมเป็นผู้แทนครูระดับอำเภอ21 ปี ตลอดสมัยที่เป็นปผอ.เป็น ผู้แทนระดับจังหวัด4 ปี 1 สมัย ส่วนการนำขบวนการของครูนั้น ผมเป็นผู้นำในการเรียกร้องสิทธิครูเปลี่ยนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด มาเป็น ยุคในปัจจุบัน จะต้องเคี่ยวเข็นรีดเร้นกับผู้บริหารที่อยู่กระทรวงมหาดไทย โดนตัดเงินเดือน 10% 4 เดือน 1 ครั้ง เพราะไปทะเลาะกับผู้บังคับบัญชาในช่วงที่มีการเปลี่ยนผ่าน เคยรับเงินเดือน2 ครั้งถึง 11 ครั้ง ปัจจุบันเงินเดือนคนระดับผมมากสุด โรงเรียนที่ผมมาทุกที่ จะต้องมีอาคารติดขึ้นมา จะต้องมี สิ่งที่ได้เข้าไป สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจ เมื่อครั้งอยู่ที่โรงเรียนบ้าน ไผ่ซักซักช้างไผ่ร้องไร่ ผมได้ชักชวน ให้เลิกคำว่าสมัชชา จะเอาการเมืองเยาวบามาคุยกัน จนกระทั่งมีส่วนหนึ่งต้อง เดินขบวนขับไล่ผมเพราะผมพยายามที่จะติดอาวุธทางปัญญาในสมัยใหม่ จากนั้นผมก็มาที่ โรงเรียนบ้านทรายมูลมาอยู่ที่นี่4 ปี ก็ทุกอย่างก็เห็นฝีมือ จากนั้นก็มานี่ ตรงมาที่นี่ ผมมีความประทับใจอย่างยิ่ง วันแรกที่ผมมา รับตำแหน่งนั้น ผมมาจอดรถอยู่ที่ข้างหน้ามากับลูกสาว ผมคิดถึงเพื่อนตายของคนหนึ่งสมัยที่เรียนด้วยกันมา คือนายโกมินเหมือนทอง นายโกมินนี่ในขณะที่เราเรียนหนังสือกันเราจะเรียกชื่อพ่อกัน ผมก็บอกโกมินว่ามินเลย ยังไงก็ดูแลด้วยจะเข้าไปบริหารแล้วกัน ทำบ้าน หนูล่าให้เป็นหมู่บ้านที่พึงประสงค์เป็นหมู่บ้านที่ในอุดมการณ์ เพราะการเป็นผู้บริหารนั้นไม่ยากหรอกครับ ถ้าจะมาเช้ามาเย็นกลับก็ยากไม่ต้องเปลืองตัวไม่ต้องเสียอะไรมากมาย พอผมเข้ามาแล้วเนี่ย ก้าวแรกที่ผมเข้ามาผมรู้สึกมีความเย็น เย็นสันหลังเย็นในความรู้สึกเย็นในใจว่าโรงเรียนนี้ถึงจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กแต่มันเป็นการบริหารโรงเรียนขนาดใหญ่ ผมก็มาตรวจสอบดู สิ่งที่ผมพึงพอใจที่สุดคือความต้องการของชาวบ้าน ความเป็นผู้นำของชุมชน ความเป็นครูจริงๆของครูที่ ครูที่นี่เป็นครูจริงๆเป็นพ่อครูเป็นแม่ครู ชาวบ้าน มีความเรียบง่าย ย้อนหลังกลับขึ้นไป ไม่มีคดีในการฟ้องร้อง ย้อนมองในการต่อสู้ของคนในชุมชนนี้ชุมชนนี้จะเริ่มต้นจากศูนย์ ดูจากคนนั้นไปก็ได้ดีและกลับมาพัฒนาบ้านตนเองคนนี้ไปก็กลับ มาดูแลท้องถิ่นตนเองคนนั้นไปแล้วก็ได้โน่นได้นี่มา ผมมาจากจุดนี้ว่า ถิ่นนี้ เราจะต้องทำงานให้ได้ ความล้าหลังของอาคารเรียนไม่สำคัญ ความเล็กความน้อยของอาคารงบประมาณไม่สำคัญ เพราะช่วงนั้นผมเป็นผู้แทนครูระดับชาติเป็นผู้แทนครูอส ใน กองอะไรในเขตสอง เราสามารถที่จะดึงงบประมาณดึงอะไรต่างๆได้ ด้วยความผันผวนทางการเมืองเราก็พยายามทำในเรื่องความสัมพันธ์ของชุมชน ผมเห็นน้องๆผู้ใหญ่บ้านเพื่อนๆมีความดีใจที่ทำงาน ผมถามเลยเคยถามผู้ใหญ่ชัยเอาไหมผมจะพาทำงานที่บ้านเป็นบ้านเป็นเมืองเป็นเมืองชัยบอกว่า ได้ครับพ่อได้คนนี้เรียกผมว่าพ่อ จริงๆแล้วผมอายุมากกว่า60ผมก็เลยหาประมาณนั้นจากครูบาอาจารย์เชื่อไหมครับว่าที่นี่ท่านภูมิใจได้เลยว่าครูเราใช้งบประมาณส่วนตัวมาทำช่วงนั้นมันงบผันผวนทางการเมืองงบมาตัดงบมาตัดงบมาตัดเราเองก็อยากให้โรงเรียนดีเราเองอยากจะเห็นนักเรียนที่มีคุณภาพอยากจะให้โรงเรียนวัดโรงเรียนบ้านไปด้วยกันได้โดยเฉพาะโรงเรียนต้องเป็นตัวนำเป็นผู้นำวัด ชุมชนให้ได้เพราะโรงเรียนสามารถมาทำจาก ข้างนอกเข้ามาได้ถามน้องถามเพื่อนบอกว่าเอาสิพี่พอเอาก็ลุย ท่านเชื่อไหมว่าผมไปขอไม้ท่านจากป่าช้านี่คำเดียวก็มีใครว่าโอ้ยอย่าไปเอาเรื่องไม่หลวงหรือไม่กองกลางไม่มีชี้เอาเลยผมเป็นคนทำงานไว ทำงานไวต้องทำงานไวต้อง เวลาไม่สำคัญเสาร์อาทิตย์ไม่สำคัญ ก็ไปได้ไม้มา ผมยังถามว่าเสาที่เอาไหนมาทวิวัฒน์บอกว่าพี่ผมมาเรื่องมันนี่เสาที่กอต้นเอามาผมบอกเอามาทำนี่น้องๆยังหัวเราะเลยว่าเอ๊ะจะทำเป็นรีสอร์ทอะไรยังไงครับพี่จอม ในที่สุดส่วนนั้นก็มา กล่าวถึงในส่วนนอก น้องๆนี่ก็ได้จากนครนายกได้จากเทพมารวมกันเรารวมกันเรามีความสุขจากนั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้2 ปี 10 เดือนเศษๆที่ผมมาอยู่นี่ผมก็ได้มาเป็นน้องท่าน เป็นลูกชายท่านเป็นผู้นำท่านเป็นพ่อของลูกๆทั้งหล ได้นำสิ่งเหล่านั้นมาจะลงให้ท่าน ถึงเวลาสั้นๆที่ผมอยู่ ผมก็พยายามทุ่มเทมุ่งมั่นให้ท่านได้มีหน้ามีตา ผมยึดเสมอว่าที่นี่คือ บ้านดู่ลาดตำบลดู่ลาดจะต้องทำบ้านดู่ลาดให้เป็นบ้านตำบล เผอิญท่านผมก็โชคดีชาวบ้านก็โชคดีได้ผู้นำที่มีวิสัยทัศน์เยี่ยมอย่างท่านนายก ท่านก็ให้งบประมาณต่างๆมาไม่ว่าถนนทางก็หยิบนู่นหยิบนี่โดยเฉพาะอบตเล็กหน่วยงานเล็กงบประมาณไม่ค่อยมีท่านก็สั่งหยิบนู่นมาหยิบนี่มาผมก็พยายามใช้สมองว่าพี่เอาระเบียบข้อนี้เพราะว่าในที่สุดปัจจุบันลูกหลานเราก็ได้เดินได้ใช้ได้ทุกอย่าง งบประมาณหลังสุดที่ผมฝากไว้ก็คือเรื่องน้ำดื่ม ที่มาของน้ำดื่มนะครับน้ำดื่มนี่เราใช้งบประมาณเกือบ2 ล้านบาท ชุมชนขนาดเราไม่มีโอกาสได้ใช้หรอกจุดเน้นเขาไปที่โรงเรียน ที่ได้เพราะบุญบารมี วันนั้นผมเคยคุยกับคุณกระจ่างศรีว่าเอาลองน้ำไปสำรวจสิปรากฏว่าไปที่ขอนแก่นแล้วก็ย้อนกลับมาว่าน้ำดื่มนี่ชาวบ้านดื่มได้ยังไงไม่เป็นโรคเป็นภัยได้ยังไง ผมว่าไม่ดื่มก็ไม่ได้ไม่ดื่มตอนนั้นน้ำไหนดื่มเหรอเขาดื่มมาแล้วไม่เห็นตาย ไปไปมาก็เทงบออกมาแล้วก็ได้ใช้ผมขอฝากตรงนี้ไว้กับชาวบ้านนะครับมาดื่มมากินกันมาใส่กันนะครับเด้อแต่คือพ่อผมนี่กินน้ำก็ไม่นะผอ.ประยุทธ์เนี่ยเราก็โอ้ยแซ่บนะผอ.ประยุทธ์ บ่แม่นนะพวกท่านนะได้มาโดยผมร่วมกับท่าน มาช่วยมาสร้างเอาตรงนี้นะครับใช้เลยนะครับ